การสวดโพชฌงโคพระปริตร เพื่อถวายเป็นพระพรชัยมงคล ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา เพื่อที่จะเป็นบุญอุปถัมภกกรรม ให้พระองค์ได้หายจากพระประชวรในเร็ววัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สันะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต มาสัมพุทธัสสะโพชฌงโคสติสังขา ธัมมานังวิจโยตถาวิริยามปิติป ชาติโพชังคาจตถาปเรสมา กโพชังคาสัตเตเต ขินามุนินาสัมมาทาคาตาภาวิตาภหุริกตาสังวัต ติอภิญญายนิพานายจะโพธิยาเอเตน เจนะ ทิเตโหตุสัพพทาเอกาสมิงสมัยเยนาต โมกันรานันจากาสิ เนตุขิเตทิตวาโพชังเกสัจเตสยิเตจะตังอภิน ทิตวาโลคามุงจิงสุตังกัน เอเตนะสัจวะเจนะโสติ โหตุสัพพทาเอกทาธรรมราช นาภิปิริโตจุนทาเทเรนะตันเย เปตวานะสัม สัมโมทิตวาจะอาภาธาตามหาวุธาติฐานัส เหเตนะสัจวะเจนะโสติ โหตุสัพพทาปะหินาเตจะอาภาธา สิน มาคาหิ อิเลสาวปาตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวาเจน ทิเตโหตุสัพพทา นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยขออำนาจแห่งบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติ ขอพวกเราได้ตั้งจิตอธิษฐาน แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย คุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย ตลอดทั้งเทวาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ขอให้ได้รับรู้อนุโมทนา ในบุญในกุศลคุณงามความดีที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติทุกบุญทุกอย่าง ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์ ขอพวกเราได้ตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ โดยเฉพาะ สมเด็จพระเจ้าฟ้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา ขอพระองค์ทรงหายจากพระประชวร ได้กลับมาเป็นร่มโพร่มไทรของประสบนิกรชาวไทยตลอดกาลนานด้วยเทอญสาธุ ท่านทั้งหลายเตรียมกรวดน้ำรับพร ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ เอจิตังปัจจิตังตุมหังกิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา เยติโย วิวัน ตุสัพพะโรโค วินัสตุมัต ตรายโย สุขีเต คายุ ภาวะอภิวันทนาสิเลสเนจัง ตาปจายโนจัตตารโอ มาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัตโกธนวัต สิริวัตโกยสวัตโกภรวัตโก สุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโร ยาเวลาโสกาสาตุจุปัตตวา กาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตสัสสะชยเสติทนังลา โสติภคยังสุขังพรังสิเร ยุจวันโนจะโพ วุเตจยาสวาสตวันสะจะอายุจะเสวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ตุสัพพเทวตาสัพพ ทานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวนัสทธาโสติ ตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพ วตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต พวกเรากราบพระ